สวัสดีครับ ผมต้นกล้าตัวปลอม เอ้ย พีพีทีปนแล้ว สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยคนนะ อยู่กับผมคนนะ ต้นกล้าคุงทีเฮสนะ วันนี้ผมจะทำการมาทำ Q and A กันผมนะ พร้อมกับเรื่องสำคัญที่ผมจะบอกในตอนนี้นะ แล้วก็คลิปนี้จะมีพิเศษตรงที่ผมจะมีเพื่อนคนหนึ่งจะมาทำคลิปด้วยนะครับ คนดู โอเคฮะ ก็ก่อนที่ทำการไปเริ่มกันคนนะ ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ กด subscribe ในช่องนี้ กดกดกระดิ่งหน่อยก็ยังดีคนนะ เพื่อเป็นการในการทำคลิปต่อไปคนนะ โอเคฮะ ก็ คัตเตอร์จัดมาคำถามแรกครับ
Q and A หนึ่ง พี่รักหนูคนดูไหมคะ สอง พี่อายุเท่าไหร่คะ สาม พี่รู้จักโคโนสึบะไหมคะ และถ้าพี่รู้จักชอบตัวละครอควาไหมคะ อืม คำถามนี้ถูกใจพ่อต้นกล้าจริง
อย่างแรกนะครับว่าผมเนี่ยรักคนดูไหม ผมก็คิดว่าผมก็อาจจะรักคนดูนะครับผมเนาะ แล้วก็รักหนู หนูด้วยครับดู ส่วนอย่างที่สองเนี่ย ผมอายุสิบห้าปีนะครับผมนะ ส่วนข้อที่สามเนี่ย ผมคิดว่าผมรู้จักครับ ผมรู้จักเรื่องโคโนสุบะอยู่ แล้วถ้าถามว่าผมชอบอควาไหม คือเอาตรงๆง่ายๆนะครับ เพราะว่าผมจะบอกนะครับว่า ตัวละครอควาเป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุด ไปคำถามต่อไปเลยครับคุณคัตเตอร์
หนึ่ง ทำไมถึงเผลอลบ สอง Are you funny?
ข้อแรกเลยที่ทำไมผมเผลอลบตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยที่ผมเผลอลบไปมันเป็นเพราะว่าตอนนั้นผมกำลังทำการไปเปลี่ยนก่อนวันส่งใช่ไหม แต่คือประเด็นก็คือว่ามือผมลั่นเผลอไปกดลบ นั่นแหละครับทำให้ผมเนี่ยคือแบบใช้เวลานานมากกว่าจะกลับมาทำ Q and A อีกรอบหนึ่ง ส่วนอันที่สองคือ Are you funny ผมก็ตอบไปเลยว่า I am introvert ครับผม
คำถามข้อที่สามของคุณเดมอสศูนย์เก้าสี่ หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับพี่ และจะไปแล้วพี่จะไปงานวัดกับผมไหมครับ
หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับผม แล้วก็ถ้าถามว่าผมจะไปงานวัดไหม ขึ้นอยู่กับว่าผมว่างเปล่าครับผม
คำถามข้อที่หนึ่งพี่ชื่อว่าอะไรเหรอครับ สอง ทำไมพี่ตั้งชื่อว่าต้นกล้าคุงทีเฮช สาม พี่เคยเกลียดเพื่อนพี่ไหมครับ สี่ พี่เคยเกลียดคนดูไหมครับ ห้า พี่มีแรงบันดาลใจจากใครไหมครับ
อย่างแรกนะครับผม ผมมีชื่อว่าต้นกล้านะครับผม ส่วนอย่างที่สองเนี่ย อยากว่าต้นกล้าคุงได้มาจากไหน อันแรกผมตอบไปแล้วครับผมนะ ส่วนอย่างที่สองเนี่ย คำว่าคุงเนี่ยได้มาจากตอนที่เวลาผมดูอนิเมะทีไร เวลาเวลาคู่สาวๆหรือนางเอกอะมันจะเรียกพระเอกมันจะเรียกลงท้ายว่าคุงคุง ผมเลยใช้คำว่าคุงมาใส่ ก็เลยครับได้คำว่าต้นกล้าคุง ส่วนคำว่า ที เค ได้มาจากตอนที่ ตอนนั้นน่ะ ตอนสมัยก่อนอ่ะ ผมทำคลิปที่มันแนวคอนเทนต์ฝรั่ง ผมก็เลยทำการเติมคำว่า ที เค ไปเพื่อให้ เพื่อให้ฝรั่งคนนี้รู้ว่าช่องนี้คือช่องคนไทยนะครับผม แล้วก็ผมก็เคยเกลียดเพื่อนตัวเองด้วย แล้วก็ผมก็เคยเกลียดคนดูไหม ผมก็ผมจะเกลียดเฉพาะคนที่ทำตัวแย่ๆนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดผมมีแรงบันดาลใจไหม ผมก็อาจจะมีก็อาจจะหลายคน เอาหลักๆคร่าวๆง่ายๆอย่างพี่แจ็คกี้กัน ผมชอบแอนิเมชันของเขาดีครับผม
คำถามต่อไปถ้าถึงห้าร้อยซับจะทำอะไร สอง ชอบทำคลิปไหนที่ตัวเองทำดีทำที่สุด และเพราะอะไรถึงชอบคลิปนั้นมากที่สุด
ถ้าเกิดผมถึงห้าร้อยซับผมจะทำอะไรเหรอ ผมคิดว่าผมอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรครับผม และถ้าเกิดว่าคลิปที่ตัวเองทำแล้วดีที่สุด เพราะว่าอะไรเหรอ ผมคิดว่าคลิปที่ผมชอบมากที่สุดน่าจะเป็นคลิปคุณเจอสายไหนเวลาเล่นแนว เอฟ พี เอส The Animation ผมนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมดูคลิปนี้มันรู้สึกดีมากๆเลย
หนึ่ง ถ้าสามารถทำอะไรแก๊งนาโตะได้หนึ่งอย่างจะเริ่มจากใคร สอง ในกลุ่มเพื่อนมีใครบ้างรวมพวกมหนึ่ง มสอง และมสาม และคนที่จบไปแล้วด้วยนะเพื่อน
อ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นตาตุ้ยนะครับ เพราะว่าผมหมั่นไส้จัดๆ ส่วนอย่างต่อมาเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะมีหลายคนนะครับ เอาคร่าวๆหลักๆง่ายๆนะครับผม ก็อาจจะมีผมคัตเตอร์ ดีม พี่ปาย โตตี แมคโคร เครป ปีโป้ ไบค์ แล้วก็จี ตัง เบิร์ด แล้วก็ตูนะครับผม มึงเอาเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังนี้นะ
เอาละมาคำถามสุดท้าย หนึ่ง ใช้แอปในการตัดต่อคะ สอง ชอบ map อะไรมากที่สุดใน Roblox คะ สาม พี่เกลียด map อะไรมากที่สุดใน Roblox คะ เอาละไอ้ต้นกล้าเป็นคนตอบแล้วกันนะ
ผมใช้ InShot แล้วก็ CapCut นะครับผม ส่วน map ใน Roblox ที่ผมชอบมากที่สุด ผมชอบแบบ Tower Defense ครับผม ส่วน map ที่ผมไม่ชอบก็คือ Blox Fruits นะครับผม เพราะผมเบื่อไอ้พวกเด็กเออ โอเคก็จบคำถาม Q and A ไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะ โอเค ก่อนที่จะทำการไปผมนะ ผมจะทำการบอกเรื่องสำคัญก่อนนะครับผมนะ ว่าผมจะทำการพักการทำช่องไปก่อนนะครับผมนะครับ เพราะด้วยว่าช่วงนี้ผมก็เรียนไง ผมก็เลยอาจจะไม่มีเวลาได้ได้นั่งทำคลิปให้ทุกคนดูผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการทำช่องไปก่อนผมนะนะ แล้วถ้าถามว่าผมจะกลับมาทำช่องอีกไหม ผมก็อาจจะกลับมาทำช่องแหละ และผมคิดว่าอาจจะกลับมาทำช่องในก่อนถึงสิ้นปีนี้ของผมนะ ไม่แน่ว่าเดือนไหนวันไหนผมนะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็ติดตามผมก่อนไปได้เลยครับผมนะนะ แล้วก็จะไปแล้วผมนะ นั้นก็ขอให้ทุกคนอย่าลืมผมนะครับ แล้วผมก็รักคุณดูนะครับผม โอเค เจอกันตอนไหนไม่รู้ แต่ก็คืออาจจะได้เจอครับผมนะ บายก่อนนะครับคุณดู